เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ข้าแช่คันข้าแช่คันตลกนั่งมันเอามาหมดตลกนั่งมันเอามาหมดมันฆ่าหัวมันฆ่าควายละเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ข้าแช่คันข้าแช่คันตลกนั่งมัน ตลกนั่งมันเอามาหมดมันฆ่าหัวมันฆ่าควายเพลงล่าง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  ว้า มามันนั่งจีนนะพี่นี่คือ เพลงรางเป็นอะไรเพลงรางเป็นกูนี่แหละ มันปักเพลงกัน ร้องเพลงอะไรแล้วก็ใจดังเกตได้วันนี้เด็กร้องเป็นเพลงอะไรเมาคลีล่าสัตว์ว้า เมาคลีล่าสัตว์เด็กร้องเป็นปีว่างนี้ นี่กูเขียนไว้เพลงหนึ่งกัน ไอ้นุ่มเมาคลีล่าสัตว์ก็มึงอะไรเมาคลีเหยียดหัวเมาคลีเหยียดหัว เพลงเปลี่ยนด้อยอ่อนตั้งว่าคราวดังในTikTokดังเลยเพลงกู เมาคลีเหยียดหัวเมาคลีเหยียดหัว เมาคลีเหยียดหัว ฉีกรูวานฉีกรูวานเอาหางมันขึ้นมาผาดบาเอาหางมันขึ้นมาผาดบา กูเหยียดหัว มึงเหยียดควายเอาแล้ว แค่แม่พ่อ ตั้มเพลงก็เสียไอ้เม็ดบากกว่าฟ้า บาจริงเอ้าเพลงยุคนี้ทำไมนี่ดังๆเป็นเนี่ย กูป้ามันก็เบอร์ไล่เพลงเร็วหัน มึงเคยกวางมาเป็นกันตะตุงตวงวันดังแก่ตายตะตุงตวงอากูอากูอากีตะตุงตวงตะตุงตวงมาลากายากายากีตะตุงตวงตะตุงตวงมาลากายากายากีตะตุงตวงตะตุงตวงมาลากายากายากีตะตุงตวงตะตุงตวง อันเพลงตะตุงตวงเพลงอินโดนีเซียว่างั้นดังอยู่ปักนึงมันเรา นี่กู cover ไม่แล้วเพลงนี้ cover ไม่ อะไรของมึงปลาไหลก็กินไม่ได้เป็นหลัดดวงเป็นหลัดดวงภาพน้ำก็กินไม่ได้เป็นหลัดดวงเป็นหลัดดวงเนื้อวัวก็กินไม่ได้เป็นหลัดดวงเป็นหลัดดวงทำใจอะไรก็กินไม่ได้เป็นหลัดดวงเป็นหลัดดวง ไอ้นูตาตุงตวงของมึงเป็นหลัดดวงเป็นหลัดดวง ก็ไม่ไปลมพรกูว่า cover มาแล้ว cover เพลงไม่ไปลมพรกันเพลงอะไรกับคำสาลา ร้องปลือกับคำสาลาคำสั้นๆที่ความยาวมันบ่ถึงนาทีอาจทำลายหลายล้านนาทีสิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ หันกองไม่กองมึงอะ คุยสันๆ มันอาจไม่มันเท่าอันยาวๆของคนไทยหรือว่าคนลาวมันก็ไม่ขาวมันของฝรั่งหยัดแม่มพ่อ หาปากมากับอุบาทเลยพี่นี่คิดว่า เอาอาจารย์เจ๋งต้องเข้าใจยุคนี้จะไม่นี่เพลงทุกเพลงแต่ว่าไม่ใช่อุบาทไม่ใช่ดังเราหัน เอ้ยละไม่อาจารย์เจ๋งเพลงนั้นดังแก่ตายว่างั้นเพลงเลยที่มันร้องอุ้ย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  โอ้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  อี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  ไอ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  ไอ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  ไอไอไอจ้า เพลงอะไรอย่ามันกลางชื่อไอ้แน่ อย่ามันตั้งลงโตด้วยกูอย่ามันยับใกล้ขึ้นพือแล้ว บ้ากลั่นอูบ้าที่ตายเพลงทำไมนี้เห็นละไม้ก้อยอบดอกกว่าแล้วว่างั้นเพลงอะไรฮิตที่ลวงฮิตกันตาฮิตกันนะชักฮิตกันที่ฮิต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 ที่ และอุบาทตรงน้อยฮิตที่ละไม่ฮิตทิศเออจริงนะ เออจริงก็ไอ้อบเป็นอย่างไรเพลงวังนี้เพลงเย่ยี่เย่อันเพลงหนึ่งกัน เพลงนั้นก็เย่ยี่เย่ ร้องเปลือเย่เย่เย่อัน แกอยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริงก็ไม่ยอมให้หมากินให้มันเย่เย่เย่ แล้วมันเย่ตอนน้อยเวลาคนยิ่งทุกคนนะเย่ทุกคนตอนน้อยเวลาขึ้นได้ยันซ้อกันเออจริง เย่ทุกคนนะ ไล่เพลงบางนี่เพลงแปลกๆไอ้ละไม่ว่ากันโอ้ยมาบักแตงโบโอ้ยมาบักสมโอโอ้ยยังเป็นบักเผาน้ำหอม เพลงอะไรก็บักแตงโบวังก็ดัง ดังแปลกๆเพลง อันยุคโควิดว่างั้นมาอยู่เพลงหนึ่งเพลงอะไรมาลองกองแกง ยังกันมาลองกองแกงมันดังแก่ตาย ร้องพลืนแล้วมาลองกองแกงขอโทษที่ข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสนองกองแกงมนองมะลิงมาปลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่ข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสนองกองแกงมนองมะลิงมาปลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ กูเขียนไว้ตอนหนึ่งกันของกูเอาละขอโทษที่ข้าไปลักปลาปองยองแยงยองแยงไอ้ร้อย ยองแยงน้อย บางนี่เพลงจะทิ้งมาแปลกๆไล่เพลงจะทิ้งอยากมีคนเคียงคู่ไปไหนไปกินชาบูกินชาบู แบบในโค้งปานตั้งโรงเลยเจ๊ อยากมีคนเคียงคู่ไปไหนไปกินชาบูและพาเธอไปนอนในคู่นอนในคู่เห็นมันพอ เราเปลี่ยนอะไรอย่างเพลงทำไมนี่แปลกๆเพลงเนี่ยจันจริง ลองคิดเลยแต่ว่านี่ต่ำเลยมึงอยู่บ้าน ฮะต่ำเลยเลี้ยงไก่เจเลยว่านี้อันนี้ เห็นแล้วแต่นี่ก็ยังแกล้งไก่เจกันอยู่เลย แกล้งไก่เจ ให้ไปพามาเลยก็มึงยังไม่ยังก็กูไปพามามึงเลย ไก่เจกูมาต้านที่ว่านาที่เป็ดดอกใบบายอยู่แล้ว ว้า นี่ไก่แจมึงอ่ะนี่ไก่แจกูเลยมาต้านเหนื่อยนี่กว่าว่า เลี้ยงไก่แจแม่มตัวใหญ่เจ้าว่าเจ้ามันเอาเลย ก็กูกินข้าวเปลือกวันสามรอบดูสามรอบ ที่บ้านอาที่เป็ดดอกบายบายเหยียดแม่มบุยตายเหนื่อยอันเหยียดแม่มที่บ้านอาที่เป็ดดอก นี่เขียนเพลงมาเพลงหนึ่งกันไว้ให้โบเลี้ยงไก่แจ้โดยเฉพาะเพลงไรไก่แจ้แก้จนไก่แจ้แก้จนนักดนตรีขอกีจีนะครับจี เอาลงเลยที่ รู้ไหมวังนี้ไม่มีอะไรดีว่าไก่แจเลี้ยงเล่นเล่นเอาไว้แลหรือแม่แต่เอาไว้แข่งกัน ว่านุกกันนี้อีแพ้อีหนะไม่จำกันสุขที่เราได้พบกันฟังเสียงไก่ขันเพื่อบันเทิงใจ เคยเลี้ยงนกเขาพอมันไม่กันก็ไม่คลอยนกเลี้ยงนกกรงหัวจุกตอนแกล้งแพ้ก็แกล้งไม่ได้ เลี้ยงเด็ก18พอเบียแค่เม็ดมันก็จากไปเลี้ยงไก่แจดีว่าในปลุกได้แกงได้เมียก็ไม่ว่า ต้องแข็งดำปากดำแล้วงอนแจก้องพร้อมก้องแต่แลง่ายง่ายด้วยสายตา นะหรือแพ้อยู่ที่ไก่ไม่มีมายาเสียงไก่ขันไม่มีปัญหาเหมือนกับวาจาก้องใครบางคน ลุกขึ้นว่าชาวเรามานั่งกว้าวที่เล่าไก่แจ้นางอ้วนตอมจิบกาแควถึงเมียอีดาเรากาไม่สน ยังซ้ำโลรอยรอเลี้ยงไก่แจ้แก่จนเป็นนโยบายโดนโดนก้องคนจนจนบ้านเรา มาตันเพลงนี้ก็ไก่แจ้แก้จนโอ้มาตันนั่นก็มาแล้วไอ้ไก่แจ้ตัวนี้กั้นเลยที่ได้เอาไอ้แจ้ลูกพอกั้นจูพี่น้องตะกี้เอาไอ้แจ้ลูกเอาปึ๊บปึ๊บลุกเอาปึ๊บเอาปึ๊บลุกปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เจ็บแม่มไก่ไม่พึบกูยับอีพับแล้วนี่ เอากันลุกกันเอากันกันเอากันปึ๊บปึ๊บลุกเอาปึ๊บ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  อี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 ไอ้เหยียดแม่มไป วัดว่าแกงกันเยอะกลวยเตือนน้ำหรือกูว่า บ้าบ้าจังพิน